ใครที่เป็นสาวกเกม Toilet Tower Defense แล้วกำลังหาร้านซื้อตัวละครในเกมอยู่แนะนำเลยเว็บบิวปกรณ์มีตัวละครใน map Tower Defense ทุกตัวเลยใครที่สนใจสามารถเข้ามาซื้อได้คลิกที่เนี่ยซื้อตัวละครได้ทันทีมีหลากหลายตัวให้เลือก ซื้อแล้วได้ตัวทันทีไม่มีบิดแน่นอนสำหรับสาวกที่ชอบเสี่ยงดวงเข้ามานี่ได้เลย ตัวละครมากมาย มีทั้ง Engineer และตัวอื่นๆ ได้จริงได้ไวต้องเว็บบิวปกรณ์ สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kamoncha Channel และในวันนี้เราก็อยู่ใน map Toilet Tower Defense นั่นเอง เราจะมาในคอนเทนต์การเทรดตัว อี พี สอง นะทุกคนวันนี้เราจะเอากองทัพทีวีอัปเกรดมาลองแลกตัวดูนะทุกคนว่าจะได้อะไรมาบ้างจะคุ้มไหมอย่างไรนะ ซึ่งวันนี้เราก็มีทีวีอัปเกรดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะทุกคนเรียกกองทัพได้ไหมวะแค่ห้าตัวโอเค มาดูกันว่าวันนี้เราจะเทรดได้อะไรบ้างนะทุกคนจะมีคนมาเทรดกับเราไหมให้อะไรเราที่คุ้มๆน่าสนใจหรือเปล่านะโอเคใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่อง Kamoncha Channel ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเจอกันในเซิร์ฟเทรดกันเลยตอนนี้อยู่เซิร์ฟ V นะขออนุญาตย้ายเซิร์ฟก่อนโอเคทุกคนไปเจอกันไปกันโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเทรดเป็นที่โอ้ไม่ใช่เซิร์ฟเทรดที่ทุกคนโอ้เซิร์ฟรวมนะโอเคเรากำลังจะไปเซิร์ฟเทรดกันทุกคน Teleporting let's go มาแล้วมาแล้วครับพี่สวัสดีพี่น้องทุกคนเอาไปไหนกันหมดวะทุกคนทำไมอ๋อเขาอยู่กันฝั่งนี้ว่ะเดี๋ยวขอพิมพ์แจ้งประกาศประกาศก่อนเลยละกันว่าเรามาเพื่อจุดประสงค์อันใดในวันนี้นะ Trading Upgrade Cinema for Good Offer เรียบร้อยไปเลยละกันมาดูกันว่าจะมีใครสนใจไหมขอเดินไปในฝูงชนก่อนตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ Trading Upgrade Cinema for Good Offer นี่พิมพ์ถูกไหมมะถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเขาน่าจะเข้าใจกันอยู่มะอู้เดี๋ยวขอเคลียร์ไหนคนแรกเข้ามาแล้วอ่ะทุกคนโหเปิดมาด้วยทีวีแดงแล้วไงต่อก็คือจะเอาทีวีเก่าแลกทีวีใหม่ซึ่งมูลค่ามากกว่าตัวเองสิบเท่าอย่างนี้เหรอโอ้บายบายครับพี่ ขอผ่านก่อนนะ เดี๋ยวมาคนต่อไปรวดเร็วทันใจไวๆให้โชคมากเลยมา เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอประกาศไปด้วยนะทุกคน แล้วอย่างไรกล้องแดงแลกอะไร You have U T S no I ต้องการมาแลกทีวีอัปเกรดครับวันนี้ Good offer อ่ะ Good offer รู้จักไหม ขอคุ้มคุ้มเฮ้ยทุกคนทำไมทำไมเขาเปิดมาด้วยตัวแดงกันตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องการอะไรอ่ะ เข้าใจไหมว่าจะเอาทีวีอัปเกรดมาแลกอะครับพี่พี่ผมไม่ได้จะมา เออ ดูดิ เปิดมาด้วยเชฟทุกคนเชฟทีวีแมนต่อด้วยไททันทีวีแมนเลเซอร์ตัวเงินฟักทองแล้วก็ monster นะทุกคนแคนได้นะ เอานะ เอาเรื่องนะแลกกับเชฟอะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะดิวแรกของวัน เฮ้ยทุกคนเขาเอาอ่ะ จบไหม จบไหมห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go โอเค good offer เฮ้ยทุกคนเรียบร้อย trade แรกของวันเพิ่งเข้ามาก็คือได้เลย แลกกับเชฟอ่ะทุกคน กินพิซซ่าหลอมๆอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ เคลียร์หน้าตักนี้ก่อน เฮ้ยไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเอาทีวีขึ้นล้วนๆเลย แป๊บนะ แป๊บนะ โอเคหุ้ยเหลือสี่ตัวแล้วว่ะ เปิดมาก็ได้เลยอะครับพี่ เดี๋ยวขอปุกาดปุกาดอีกก่อนนะคือเอาเรื่องนะทุกคน แลกเชฟได้อะถือว่าไม่เยะประกาศต่อครับ มีใครใจใจแบบพี่เมื่อกี้ปะ for good offer for good offer อะครับ เฮ้ยทำไมเงียบจังเลยอะเมื่อกี้ทำไมคนเทรดมาตั้งเยอะตั้งแยะหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอเคมาอีกแล้ว ว่าอย่างไร โอ้โห ทุกคนเปิดมาด้วย Engineer Engineer แล้วก็ตัวแดงอีกสองตัวสำหรับพี่ยังไม่คุ้มนะ มีแค่นี้เหรอ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับพี่ขอ bye bye ก่อนละกัน Engineer กับตัวแดงแค่สองเองอะทุกคนไม่น่าจะคุ้ม ไม่คุ้มแหละ ไม่ใช่ไม่น่าจะคุ้มไม่คุ้มเลย เดี๋ยวประกาศต่อไปนะทุกคน Trading Upgrade Cinema for good offer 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 มา มา มีใครสนใจจะแลกอะไรกับพี่ตำรวจสุดหล่อไหมครับฮาฟูปุกาดปุกาด ใครสนใจทีวีอัปเกรดมาแลกกับพี่ได้ครับ มาครับ มาครับ มีใครอยากได้ไหมครับ ยืนดูอะไรกันวะ หรือว่าเราต้องย้ายเซิร์ฟวะทุกคนทำไมทำไมได้แค่ trade เดียวเมื่อกี้อะนึกว่าจะแบบว่ามาอย่างต่อเนื่อง อุตส่าห์เปิดอุตส่าห์เปิดแบบสวยๆ มีใครอยากได้อีกไหม มาคนนี้ว่าอย่างไรอ้าวมาว่าไงจ๊ะดีโรเฟนหนึ่งห้าสี่คุณจะแลกอะไร What's good มาสิแลกอีหยังว่ามาเลยอาย ผมมีทีวีอัปเกรดอ้ายมีอีหยังเอามาแลก ว้าว แล้วไงอ่ะ nice yeah แล้วไงครับว่าคุณจะวางอะไรครับ เข้ามาทักทายดูของผมแค่นี้เหรอ โอ้ bye bye ครับ พี่เสียเวลามากเลยนะ ทักมาดูของเหรอ ไม่ให้ดูฟรีนะเนี่ย มา U Y U แปด F เจ็ด คนนี้โอ้ ทุกคน เปิดมาก็ตกใจเลยว่ะถามจริง ไม่ได้ดูประกาศเลยหรือไง ผ่านก่อนครับ ผ่านก่อนครับพี่ ผมมาแลกทีวีครับ เดี๋ยวขออีกเทรดหนึ่งก็จะไปแล้วนะทุกคน ขอความคุ้มค่า คุ้มค่าวะโอ้ลิ้นพันกัน มา คนนี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเพชรอย่างนั้นเหรอ เอาจริงๆคือไม่อยากได้เพชรอ่ะหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเพชรกับลำโพงแดงตัวหนึ่งว่ะ ขอผ่านก่อนนะทุกคน เพราะว่าพี่ไม่ได้ต้องการเพชรสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคุ้มค่าไหมอะนะ ไปกันต่อครับ ประกาศต่อครับพี่ ขอดิวดีๆ อีกสักหนึ่งดิวว่าไง ชิคเก้นทากี้ hello โอ้โห เปิดมาก็คุณหมอเลย คุณหมอกระจอกเลยต่อด้วย นินจาสี่แขนและทีวีแดงนะทุกคน โอ้ยังยังแชทมาบอกด้วยว่า nice no I บ่เอามันว่าคุ้มเลย ขออีกสักดิวสวยๆ ก่อนปิดคลิปนี้ได้ไหม มีบอ ถ้าไม่มีจะย้ายเซิร์ฟแล้วเนี่ย แต่เซิร์ฟนี้ก็คนเยอะอยู่นะทุกคน ลองประกาศรอเรื่อยๆก่อนละกัน อ่ะ มาอีกหนึ่งคน ว่าอย่างไรครับอ้าย โอ้โห เปิดมาก็คิริโตะเลยทุกคน ไม่คิดจะวางตัวตึงๆให้ตกใจหน่อยเหรอวะ อันนี้ก็ตกใจนะ แต่มันกากไง ตกใจในความกาก คิริโตะลำโพงแดงแล้วก็สี่แขน โอ้ไม่เอาครับ วันนี้มาแลกทีวีครับพี่ ไปกันต่อนะทุกคน มาดูคนนี้จะเป็นอย่างไร เขาต้องการอะไรเอ่ย ว่ามาเลยครับพี่ มีให้หมด มีให้หมดแต่วันนี้มาแลกแค่ทีวีอะนะโหสามหมื่นเพชรทุกคน เขาเสนอมาที่สามหมื่นเพชร แต่ก็เหมือนเดิมอะนะ เราไม่ได้ต้องการเพชรอะทุกคน เราต้องการตัวเพื่อไปต่อยอดในธุรกิจของเราเนี่ย โอ้โห ขอบายก่อนละกันเอาเพชรไปเปิดมันก็ไม่คุ้มหรอก เกลือเกลือทั้งนั้น ประกาศต่อครับ ประกาศต่อมีใครสนใจไหมครับ ทีวีอัปเกรดครับพี่ ขอแบบ corrupted สักตัว engineer สักสองอะไรเงี้ย มีปะมาคุณมาร์คจูนสามสามว่าอย่างไร สวัสดีวันจันทร์ ว้าว เปิดมาด้วยเชฟเลยอ่ะทุกคน add ได้ไหมพี่ add UTC ได้บ่ add UTC สักตัวสองตัวได้บ่ละอ้าย อ๋อเขาไม่มีว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไร แล้วเขาก็ไปเลยอย่างรวดเร็ว รู้สึกว่ายังไม่คุ้มนะทุกคนก็เลยไม่แลกละกัน มาคนเก่ากลับมาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเขากลับมาว่ะ คนที่จะแลกเชฟตัวเดียวเมื่อกี้ เขาเพิ่มกริดมาสองตัวนะทุกคน อีกตัวหนึ่งได้ปะยังไม่พอใจ อีกตัวหนึ่งได้ไหมพี่ ถ้าอีกตัวหนึ่งนี่ให้เลยนะ ตัวแดง โอ้โห ขอ ขอแดงได้ปะล่ะ ขอตัวแดงได้บ่ UTC ครับพี่ ไม่มี UTC ว่ะ อยากได้แดงสักสามอ่ะทุกคน เอาจริงเมื่อกี้ก็บอกสองแหละ แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนใจละ ไม่ละการบาบุยละการ โดนน้องด่าแน่เลยไหนพี่บอกว่าเอาแค่สองตัวครับพี่ เขามาสองแล้วพี่ยังเปลี่ยนคำพูดอีกแล้วพี่ เปลี่ยนใจไง เออ เมื่อเมื่อกี้อยากได้สองอยู่แต่ตอนนี้อยากได้สามละ ว่าไงดีลนี้คุณบาบิเซีย หรือเปล่าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ภาษาอังกฤษได้เกรดหนึ่ง มา Can I offer again ขออันที่คุ้มค่าหน่อยได้ไหมล่ะพี่ ถ้าพี่จะเสนออ่ะโอ้โอ้โห โอ้โห นึกว่าจะปิดด้วยแดงต่อทุกคนปิดด้วยกล่องสองกล่องอะไม่ไหวอะผ่านก่อนแล้วกัน ประกาศต่อนะทุกคนเดี๋ยวถ้าเจอคนเก่าจะขอไม่รับเทรดนะ โอ้โหทุกคนแต่ละตัวขอผ่านครับพี่ ผมมาเทรดตัวแพงครับผมไม่ได้มาเทรดการกุศล ควรย้ายเซิร์ฟดีไหมเนี่ย นี่มีแต่คนเก่าๆเทรดมา ไม่คุ้มเลยอะไม่แน่ใจว่าจะยังเป็นเซิร์ฟเก่าไหมนะทุกคน น่าจะเซิร์ฟใหม่หรือเปล่าหรืออย่างไร ไปกันต่อ ขอ good offer ได้บอดีๆ ก่อนปิดคลิปสักสักหนึ่งเทรดอะครับพี่ โอ้โห เปิดมาก็ เปิดมาก็เทรดเลยเหรอ ยังไม่รู้เลยว่าฉันต้องการอะไร นี่คุณเทรดอะไรมาล่ะ แชทมาเลย ว่าอย่างไร no บ่เอา โตขี้กระตือกบ่เอา อยากได้โตดีๆ คุ้มๆ มาประกาศต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โห มาทรงนี้ มาทรงนี้engineer ชัวร์เลยว่ะทุกคน ว่าอย่างไร เอาหยังอ้ายสิเอาหยัง ถ้าอ้ายสิเอาทีวีใหม่เฮายังบ่ไหวเด้ no ขอผ่านก่อนละกัน มาเซิร์ฟเก่ามะเนี่ยทำไมเพิ่งเดินเข้ามาแล้วแม่งรู้เลยว่าว่าจะเอาตัวอะไร งง สวัสดีทิมมี่ โอ้โห เปิดมาก็น่ากลัวเลยว่ะ ตกใจนะเนี่ย เปิดตัวแบบนี้มาก็คือปิดเทรดเลยนะทุกคน การที่เราจะแลกของแพงอะไรกับใครสักคนนี่เราต้องเปิดเทรดมาด้วยตัวดีๆเลยนะ มันจะได้น่าคุยต่อหน่อย จุดประสงค์วันนี้คือทีวีนะทุกคน มันจะออกให้โบ โอ้โห โอ้โห มาสูตรนี้เลยเหรอ ถ้ามาสูตรนี้นี่ขอ สิบห้า ตัวนะ เอาปะล่ะ ถ้ามาสูตรนี้เอา สิบห้า ตัวให้เลย ปิดปิดดีลเลยวันนี้ ถ้าให้ สิบห้า ไม่เป็นไรครับพี่ bye bye มาเอาคุ้มอ่ะ วันนี้มาเอาคุ้มอ่ะ ว้าว เปิดมาด้วย corrupted เลยนะทุกคน เพิ่มได้ไหม add อีกสักตัวได้ไหม แต่จริงๆก็โอเคนะ ก็ไม่แย่นะดีลนี้ corrupted หนึ่งตัวแรกทีวีใหม่ แต่ว่าลองเชิง ลองเชิงขออะไรไปอีกสักตัวได้ไหม ถ้าได้ก็คือให้เลย วางตัวเลย เพิ่มได้บ่ add one อีกแนนสักโต UTC ก็ได้ UTS ก็ได้อะ UTS UTC ตัวแดงได้หมดอะสักตัวได้ไหมพี่เอาไหมถ้าเอานี่ผมเทรดเลยนะคะพี่ให้เวลาคิดห้าวิห้าสี่สามสอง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 เฮ้ยพี่เขาคิดนานจังเลยวะงั้นยังก่อนแล้วกัน <laughs> เอาจริงๆมันก็โอเคนะทุกคนมันไม่แย่นะแต่ว่าอยากได้คุ้มๆอ่ะเฮ้อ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 ถึกดาซะเนาะถูกด่าแน่ล่ะมันก็เป็นดิวที่ไม่แย่แต่เราโลภเองนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอกว่าอย่างไรคนนี้วางให้ดูเลยก่อนละกัน UTS ทำไมอ่ะ เขาสิเอาไปเฮ็ดหยังอ่ะถือ ถ้าถ้าคุ้มจะให้นะทุกคนถือว่าเขาอยากแลกอยากเอาไปเล่นไงอโอ เพิ่มอีกได้บอล่ะยังไม่พอใจขอดิวดีๆให้หน่อยได้ไหมถ้าเพิ่มให้อีกจะให้เลยโอ้โหเขาหมดเขามีแค่นี้ว่ะผ่านก่อนละกันทุกคนว่าอย่างไงครับคนนี้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอานะดิวนี้อ่ะถ้าตัวแรกกับทีวีตัวเดียวอ่ะเอานะเอานะเอานะเฮ้ยทุกคนทุกคนดูดิวนี้ดิเฮ้ยสุดยอดปิดคลิปได้สวยงามทุกคนถามจริงคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มเฮ้ยทุกคนคนนี้เอาเรื่องว่ะศูนย์หนึ่งสองจำชื่อเขาไว้ให้ดีเฮ้ยสุดยอดมากอ่ะทุกคนปิดดิวได้สวยงามมากโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะพอใจแล้วสองดิวสองตัวที่เอามาแลกก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนเดี๋ยวขอปิดเทรดก่อนละกันจะได้ปิดคลิปมาอยู่เงียบๆคนเดียวทางนี้ดีกว่าโอเคล่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับการเอาทีวีอัปเกรดมาแลกนะซึ่งสองดิวที่เราได้มาก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มมากนะสำหรับพี่ก็เป็นดิวที่ไม่แย่เลยอะวันนี้ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จนะทุกคนคือเยี่ยมยอดกระดองเทียมอะไรวะเฮ้ยเยี่ยมยอดมากสำหรับวันนี้นะทีวีสองตัวเราก็ออกไปแล้วก็เราได้รับตัวที่เขาเอามาแลกกลับคืนมาได้อย่างแบบว่าคุ้มค่านะก็คือได้เชฟทั้งสองตัวเลยนะทุกคนแต่ว่าเขามีอะไรมาเล็กน้อยไงถือว่าคุ้มอ่ะเอาจริงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนใครที่ชอบคลิปเทรดแบบนี้ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจพี่ได้นะใครยังไม่ได้ติดตามช่องฝากกดติดตามช่องด้วยเด้อแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนใครที่สนใจตัวละครที่จะใช้เล่นในแมป Toilet Tower Defense นี้นะทุกคนแล้วก็ยังไม่มีตัวละครดีๆมาเล่นเลยหรืออย่างไรตามหาร้านดีๆที่ไว้วางใจได้ไม่บิดแน่นอนนะทุกคนอย่าลืมเว็บบิวปกรณ์นะเข้ามาซื้อตัวละครจับจ่ายใช้สอยกันได้ได้ของจริงได้ของแท้ไม่บิดแน่นอนนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวนะจะปิดคลิปมายืนอะไรตรงนี้โอโอเคก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะทุกคนบ๊ายบายเย่เย่เย่วันหน้าเจอกันจ้า